สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะตอนนี้มาดู แม่บ้านคนเก่งนะครับตอนนี้ กำลังตัดหญ้า ที่หน้าบ้านรู้สึกมันยาวแล้วก็รกมาพี่น้อง ถึงเวลาเอา ไปซ่อมมา ไปซื้อหัวเทียนมาแล้วก็เลยลอง พอลองแป๊บๆไม่ได้เอ้าก็เลยใช้จริงเลยนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ฝนตกนะครับ จริงๆมันก็มืดแล้วนะแต่ว่า ผลที่ว่าเราไปซ่อมซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนแล้วก็ ตัดแต่งเครื่องตัดหญ้าหลังจากที่ไม่ได้ใช้มาเกือบประมาณ 5-6 เดือนแล้วพี่น้องนะก็เลยเอามาฟื้นธรรมดาก็ต้องใช้สตาร์ททุกครั้งทุกครั้งไปนะฮะ ก็เลย ได้ฤกษ์ออกมาตัดหญ้าแล้วก็แต่งตอนนี้กระเด็น <laughs> ไปไกลไม่ได้นะครับพี่น้อง เหมือนเป็นการ วอร์มเครื่องไปในตัวนะครับ ดี เมื่อกี้ฝนฟ้าอากาศ ฝนก็ตกปล่อยไปเรื่อยๆนะฮะ ตก แต่ว่าตกไม่นาน ตกไม่ถึงนาทีตกประมาณนาทีกว่าๆแล้วก็ หยุดทีก็มาตก30วินาทีก็หยุดซา สงสัยพายุลูกจริงยังไม่มาถ้าพายุลูกจริงมาก็คงจะตก แต่ก็ดีแล้วไม่ต้องตกมาเยอะนะ <laughs> ให้ข้าวกล้ามันตั้งตัวได้กว่านี้หน่อยแต่พี่น้องนาดอนก็คงอยากจะได้น้ำฝนเป็นธรรมดานะคนหนึ่งอยากได้คนหนึ่งไม่อยากให้ตก ไม่รู้เทวดาจะทำใจยังไง <laughs> พระพิรุณก็เกาหัวแก๊กๆนะฮะ ก็ เป็นไปตามนะส่วนไหนที่ตกก็ต้องตกลงมาส่วนไหนที่ยังไม่ตกก็ ส่วนไหนที่มีน้ำเยอะก็แล้วแต่บางพื้นที่ เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามกฎแห่งกรรม อันนี้ก็ ถือโอกาส ถ่ายบรรยากาศแม่บ้านคนเก่งนะครับตัดหญ้าหน้าบ้าน ให้พี่น้องได้ดูได้ชมอย่างน้อยก็ <laughs> จะได้ YouTube จะได้มีคลิป ให้พี่น้องได้ดูนะนี่ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะ เย็นสดชื่นหลังจากฝนฟ้าตก คลิปสั้นๆให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ เจอหินก็เป็นประกายสักนะพี่น้อง เมื่อกี้ซื้อหัวตัดหญ้าใหม่มา หัวตัดหญ้าแบบใช้ เอ็นตัดหญ้านะฮะ ลองเอ็นตัดหญ้าแล้วตัดแล้วไม่ work เอ็นตัดหญ้ามัน เหมือนกับว่าตัดหญ้าที่เป็นกอนี่ไม่ขาด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใบมีดเหมือนดั้งเดิมนะใบกระจาย ตัดก็เปิดทำงานได้ดีนะใบกระจายใช้ดีกว่าเอ็นนะครับเหมือนกับว่าเอ็นต้องเป็นหญ้าที่เป็นสนามแต่ก็ตัดลองตัดดูแต่เทียบแล้ว อัตราการเร่งการกินน้ำมันของเอ็นมันก็จะกินเยอะกว่าใบมีดนะฮะ ใบมีดตัดก็ ขาดชึบๆๆเลยนะ แต่ว่าก็เสี่ยงกับหิน กันหินเป็นธรรมดานะครับ ขนาดฝนตกเมื่อกี้พี่น้องฝุ่นก็ยังลอยมา ฝุ่นที่ลอยไม่ใช่เป็นฝุ่นนั่นนะเป็นฝุ่นไอน้ำนะฮะไอน้ำเพราะว่าฝนเพิ่งตกไป ไม่ได้ตัดหญ้ามานานก็เลย ไม่งั้นเวลาฝนตกหนักๆมาตรงนี้เชอะแฉะ เชอะแฉะไปหมดนะฮะ แล้วดีได้เอาทรายมา ลาดพื้นหน่อยนะฮะทรายกองขาวๆมันก็เลยช่วยได้บ้างนะฮะ แต่ก็ยังไม่พอ เกือบสำเร็จแล้วครับ อยู่ใกล้ไม่ได้พี่น้อง กระเด็นแรง ความเร็วรอบของเครื่องสี่จังหวะมันแรงนะครับอยู่ใกล้ไม่ได้กระเด็น โดนหินโดนอะไรก็อันตรายนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอบคุณพี่น้องมาตามดูตามชม การตัดหญ้าของแม่บ้านคนเก่งก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ได้ดูได้ชมกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ